อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้ามาริยา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้หนูจะมาทำอะไรจ้ะลูก
แกะกล่องสุ่มใหม่
ว้าวแกะกล่องสุ่มใหม่โอเคอ่าไหนแกะปะดูหน่อยเลย
กล่องใหญ่
ไหนข้างหน้าที่อะไรดูข้างหน้าที่ลุ้นทีนี้ว่าจะเราอยากได้ตัวไหน
โอ้กล่องใหญ่เลยเหรออ้าวไหนลองดูซิ
อยากหนูอยากได้
อ่าไหนดูดิมันมีกี่ตัวหนูอยากได้ตัวไหน
หนูอยากได้ตัวตัวนี้
อ่าตัวนั้นเหรออ่าลองดูที่ใช่ไหมลองดูดุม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 
ไหนก่อนทำยังไงก่อนนะทำยัง
มานั่งแกะจากตรงนี้
อือฮึ
ไงก่อนนะ โอเคเอาแกะส
อ่าโอเคิ
ดึงตรงนั้นนะอ่า
ว้าวตัวไหนเนี่ย
ว้า ว
โอ้อยู่ในถุง
ว้าวตื่นเต้นจังเลยไหนดูข้างหน้าหน่อยสิไหนดูข้างหน้าหน่อยสิโอ้โหลุ้นกันนะลุ้นกันนะ
<laughs> อ่าแกะถุงมาอีกทีนึง อ่า ว้าว
เฮ้ย แสดงว่าหนูได้สีฟ้า
หนูได้สีฟ้าเอา
ว้าว
ได้ตัวขยับตา
จริงเหรอไหนเอาออกมาสิออกมาสิ
จริงเหรอไหนดูสิ
ฮะฮะ
เกลียดตาไหม
อืม
<laughs> อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่าแต่มันเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
อ่าไหนโชว์หน่อย
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
ว้า
มีของมาอีก
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าไหนมาโชว์หน่อยสิ ว้า
ว้ามีการ์ดโอเค
ว้าชอบไหมตัวนี้ชอบไหม
ชอบ
โอเค
มีอะไรอีก
ว้าว
อ๋อสายห้อย
อ๋อสายห้อย
โอเคโอเค
อ่ามามาโชว์เพื่อนๆอีกทีนึงมา
อืม
โอเคอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาเอออุ้ยหน้าเหมือนมาริยาเลย
ไหนดูข้างหน้าโอเคหันหน้ามา
<laughs>